สวัสดีค่ะคลิป3เนาะ สีเทานี่เหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะสีเทาเหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะ สีเทาก็ยังเข้ากับนางเลยนะคะเขาเรียกว่าขาวนวลนี่คือขาวนวลนี่ก็จะหาซื้อผ้าถุงใส่ได้เกือบทุกสีนะคะถ้าขาวนวลตัวนี้นะคะตัวนี้คือขาวนวลนะคะตัวที่คุณสุโชว์ที่เป็นฝ้ายเป็นผ้าฝ้ายเยื่อไผ่เป็นขาวโอโมนะคะถ้าขาวโมจะหาใส่ยากหน่อยถ้าขาวนวลจะหาใส่ทุกสีได้สบายนะคะ ที่คุณสุพูดบอกว่าทำไม เราไปพูดอะไรแตะต้องไม่ได้คุณสุจะไม่แตะต้องก็คือหนึ่งคือพระสถาบันพระมหากษัตริย์สองก็คือ พระทุกรูปนะคะพระทุกรูปคุณสุจะไม่แตะต้องไม่นินทาลับหลังไม่อะไรเลยนะคะไปกลับมาคุณสุจะไม่พูดเลยนะคะจะดีจะชั่วจะอะไรคุณสุจะไม่พูดเลยนะคะเพราะว่าเราจะไม่แตะนะคะ เขาบอกว่าฆราวาสนะคะคือเราเป็นฆราวาสเนี่ยนะคะห้ามนะห้ามก็คือแม้กระทั่งไปสอนเณรนะคะถึงเณรจะดื้อนะคะเราสอนไม่ได้เราไปแจ้งเจ้าอาวาสแล้วให้เจ้าอาวาสมาสอนเณรนะคะแล้วไปสอนแม่ชีก็ไม่ได้นะคะ <laughs> ก็ต้องให้เจ้าอาวาสมาบอกแม่ชีว่าทำเงี้ยอย่างเงี้ยก็คือไปบอกเจ้าของ สถานที่นะคะคือเราไม่มีสิทธิ์นะคะคือเราไม่มีสิทธิ์จะเพ่งไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลังเลยไม่ว่าเณรไม่ว่าชีไม่ว่าพระนะคะไม่ว่าแต่สถาบันมหากษัตริย์ไม่ได้เลยนะคะ เพราะอย่างต่ำเราก็ต้องท่านคือ พระเณรเนี่ยคือศีลต้องเยอะกว่าเราใช่ไหมเราอย่างมากก็แค่ศีลห้าศีลห้ายังบกบกพองพองยังไม่เต็มเปี้ยใช่ไหมเณรก็ศีล10ใช่ไหมคะ อย่างพระก็227ข้ออะไรเงี้ยคือเราไปแตะไม่ได้คือที่เราแตะไม่ได้เพราะว่าศีลนะคะศีลของท่านนะคะท่านจะถือกี่ข้อก็ไม่เป็นไรแต่ยังไงก็ต้องเกินกว่าเรา <laughs> ชีก็เหมือนกันนะคะอย่างชีอย่างต่ำก็ต้องถือศีล8นะคะ ถ้างั้นเราก็ไม่ล่วงเกินนะคะไม่ว่าต่อหน้าหลังมันจะเกิดกรรมใหม่สำหรับเราทันทีนะคะ สิ่งไหนเราต้องมีสติในการดำเนินชีวิตว่าสิ่งไหนที่จะเกิดกรรมนะคะ สิ่งไหนที่เกิดอกุศลเราจะไม่แตะนะคะนะนอกจากว่าเราพลั้งเผลอนะคะพลั้งเผลอในที่นี้คือเราไม่ได้เจตนานะคะถ้าเราไม่เจตนา อกุศลจะเกิดก็คือจะเบาบางนะคะจะไม่เข้มข้นนะคะแต่ถ้าเราเจตนาต่อว่าต่อขานหรือว่าไปติดเตียนนะคะกรรมเกิด 100% นะคะ <laughs> โอเคนะคะตอนนี้ก็แพรวาตัวนี้ที่ใส่ให้หุ่นเมื่อกี้นะคะคุณสุเปลี่ยนออกมาก็คือแพรวาสี ขามน้ำเงินนะคะเป็นสีขามนะคะ สีขามนะคะแล้วก็มีน้ำเงินตัดนิดหน่อยนะคะ นะที่เหลือแล้วก็มีผ้าถุงที่เหลือที่หลุดจองมาผืนหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะชมพูหวานๆนะคะชมพูหวานๆนะคะตัวนี้นะคะถ้าใครจะรับนางก็บอกนะคะ ก็สวยดีนิ่มๆนะคะใส่สบายสีเทานะคะเทานะคะสีเทาแล้วก็มีเชิงดำแล้วก็มีชมพูคัดนิดๆนะคะก็เก๋ดีไม่เหมือนใครนะคะ เนาะ แล้วก็แพรวาสีชมพูนะคะแพรวาสีชมพูนะคะ แพรวาสีชมพูเนาะเอารวมๆกันนะคะคุณสุส่งฟรีให้นะคะสีพื้นสุส่งฟรีให้นะคะ สีพื้นพันแล้วก็ ดอกพิกุลตัวนี้ก็ยังเหลืออยู่นะคะดอกพิกุลม่วงนะคะ เรียกม่วงอะไรคะเนี่ยม่วงเข้มๆเนี่ยม่วงไม่ได้ปังนะคะ <laughs> แล้วม่วงอะไรนะคะแล้วก็สีฟ้านะคะฟ้าตัวนี้ก็จะฟ้าออก เขียวๆอมเขียวนะคะฟ้าเขียวมิ้นท์อะไรประมาณนี้นะคะ คือดอกพิกุลนะคะถ้าใครได้ไปก็รู้นะดอกพิกุลเขาก็จะนิ่มๆซอฟๆแล้วก็เขาก็ แนบๆนะคะคือใส่สบายนะตัวนี้ก็คือตัวอะไรคะตัวหมากสุกนะคะตัวนี้สีหมากสุกนะคะ เนาะ ไปเร็วๆเพราะว่าขายไปเร็วๆทะโมนานหน่อย <laughs> อันนี้ฟ้านะคะสีฟ้านะคะ ฟ้าแพรวานะคะ แล้วก็แดงนะคะ แดงตัวนี้เป็นแดงสดนะคะตัวนี้ แดงสดแดงสดยังไงเขาก็ซอฟนะคะแพรวาเพราะว่าเขามีครีมกับมีดำตัดนะคะเขาจะแดงไงเขาก็ซอฟนะคะ คือเขาจะแดงไงเขาก็ซอฟนะคะ ตัวแพรวานะคะ คือเขาจะแดงไงคือเขาก็ซอฟลงเพราะว่าเขามีครีมเขาไม่ดำตัดเขานะคะเขาก็จะซอฟลงนะคะ แล้วก็แดงเข้มขึ้นมานะคะ แดงเข้มหัวแดงตีนแดงนะคะอะไรที่หัวแดงตีนแดงก็ถือว่าสวยนะคะ มีลูกค้าคนหนึ่งนะคะดำไม่เอาตีนดำไม่เอา ตีนดำไม่เอาตีนแดงไม่เอา <laughs> คุณสุเลยงงว่าเอ๊ะแล้วคุณสุจะขายอะไร <laughs> อันนี้คือน้ำเงินนะคะตัวนี้คือน้ำเงินนะคะ เพบานะคะ ตัวนี้คือชมพูนะคะ ชมพู ชมพูหวานๆนะคะ แล้วก็ม่วง ม่วง ม่วงโอ้ม่วงตรงกับวันนี้นะลืมไปว่าคุณสุจะ ลืมใส่ตัวนี้เนาะ อ๋อคุณสุใส่ตัวนี้ก็ได้เนี่ย ลืมไปว่าวันนี้วันม่วง ฝนตกปล่อยๆนะอยู่แบบสบายๆนะวันนี้เรา สวยเลย <laughs> นะคะ250 บาทนะคะ สี่ผืนพันนะคะ ส่งฟรีนะคะถ้าใครรับสี่ผืนส่งฟรีนะคะ คุณสุเหลือแค่นี้ม่วงม่วงม่วงคุณสุเหลือเยอะนะคะคุณสุเหลือตั้ง4ผืนนะคะแล้วก็ข้างบนก็เหลือเยอะโอเคยกขายแค่นี้แหละ ขายแค่นี้ไม่ต้องไปขายเยอะนะคะขายเยอะแล้วปวดหัว <laughs> ตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะหลุดจองนะคะ ตัวนี้นะคะสีเทาก็สวยดีนะคะมีหลุดจองอยู่3ผืนนะคะเนาะตัวนี้ยังอยู่นะคะ ไทยลื้อตัวนี้นะคะถ้าใครได้ไปนะคะเก๋นะ <laughs> ไม่ต้องเหมือนใคร <laughs> โอเคแล้วเขานิ่มๆใส่สบายๆนะคะเดี๋ยวคุณสุจะแก้ไขเสื้อแขนนี้ให้ลูกค้าหน่อยหนึ่งเพราะว่าคุณสุดูแล้วคุณสุไม่ค่อยชอบนะคะตัวคุณสุไม่ค่อยชอบมันไม่ค่อยย้วยคือมันไม่ค่อย เลยกันมามากเท่าไหร่อะไรคุณสุต้องเดินเป็น2ดอกแล้วก็นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ งานทุกอย่างเป็นการแก้ไขนะคะมอไซค์ผ่าน <laughs> ทุกอย่างเป็นการแก้ไขนะคะคุณสุจะไม่ค่อยคิดมากนะคะในการทำนะคะรื้อๆทำๆเฉยๆค่ะถามว่าเหนื่อยไหมก็เป็นการทำงานก็ไม่เห็นถึงก็เหนื่อยมากนะคะไม่ถึงกับเหนื่อยมากนะคะ ถ้าเป็นตัวถ้าถักให้ตัวเองก็จะลงมาอีกนะคะ <laughs> ไม่ถักให้ลูกค้าตัวเองแขนยาว <laughs> ก็เลยต้องประมาณนี้นะคะคุณสุตามหลังสุต้องลงประมาณนี้ค่ะ18 19ตอนนี้มันลงไม่ได้แล้วเพราะว่า มันกะแค่นี้ถ้าลงก็ต้องเป็นพัดมาอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่เดี๋ยวไม่แน่นะคะใจอารมณ์ล่มๆใจล่มๆก็ทำลงมาได้นะคะดอกหนึ่งนะคะ ลงพัดอีกดอกหนึ่งก็สวยนะคะไม่แน่นะคะเดี๋ยวคุณสุอาจจะทำหรืออาจจะทำเป็นสร้อยลงมานะคะ เก๋ๆหน่อยนะคะตอนแรกคิดว่าทำให้ผู้ใหญ่แต่นี้เขายกเลิกนะคะพอเขายกเลิกเราก็ต้องนะคะเขาสวย คือพอเขายกเลิกเราก็ต้อง adopt adapt ใหม่ได้ <laughs> ตอนแรกคุณสุกะให้เหมาะกับท่านให้เหมาะกับผู้สูงวัยที่เข้าวัดเนี่ยดูเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณสุคิดว่าคุณสุก็เลยทำเท่านี้แต่นี่เดี๋ยวคุณสุจะทำ ดีไซน์เขาลงมาอีกนะคะดีไซน์เขาลงมาอีกดอกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะน่าเก๋ๆหรือว่าก็ทำซ้อนนะคะ ทำซ้อน แขนสองชั้นอะไรเงี้ยเป็นทำแขนสองชั้นก็สวยนะคะเดี๋ยวรอชมนะคะสุวันนี้จะดีไซน์ขออนุญาตดีไซน์นะคะเนาะ <laughs> วันนี้เราพูดธรรมะกันไปหรือยังนะคะ คุณสุพูดเรื่องการ เพ่งโทษบุคคลอื่นใช่ไหมคะการเพ่งโทษบุคคลอื่นนะคะ คือมันก็ผิดศีลนะคะ ผิดคำผิดศีลมุสานะคะในข้อมุสา ก็คืออะไรคะ การพูดส่อเสียดนะคะพูดส่อเสียดพูดนินทากาเหลพวกนี้นะคะถ้าไม่จำเป็นก็ ก็ไม่ควรพูดนะคะเขาบอกว่านิ่งเสียตำลึงทองใช่ไหม <laughs> ก็คือบางครั้งเราก็นิ่งๆไปซะนะคะเพราะว่ากรรมใหม่มันจะเกิดจากเราโดยไม่รู้ตัวนะคะ คือถ้าพูดสิ่งไหน พูดออกไปหนึ่งก็คือการทำงานการหาทรัพย์นะคะสองก็คือพูดให้บุคคลอื่นเจริญหรือว่าสอนบุคคลอื่นก็พูดไปนะคะสามก็คือให้ศีลให้ธรรมนะคะถ้าพูดแบบนี้ก็พูดนะคะพูดให้ได้กุศลนะคะถ้าพูดแล้วได้กรรมใหม่ขึ้นมาก็ไม่ควรพูดนะคะเขาว่าอยู่นิ่งๆดีฝ่านะคะนะพูดน้อยไม่เป็นไรนะคะแต่พูดมากต้องมีสาระแล้วก็มีความรู้นะคะโอเคธรรมะรักษานะคะคุณสุขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะคลิปที่3นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ